ในหนังสือทำไมคนจนยิ่งจน คนรวยยิ่งรวยนะครับ ซึ่งเขียนโดยหลิวหย่งเซิงเนี่ยนะครับจากสำนักพิมพ์วารา เล่มนี้เนี่ยเป็นหนังสือที่วิเคราะห์ถึงทัศนคติและนิสัยที่เป็นรากฐานของความแตกต่างระหว่างคนสองกลุ่มนี้นะครับ ผู้เขียนเนี่ยเขาไม่ได้เจาะลึกไปที่ปัจจัยทางเศรษฐกิจหรือว่าสังคมเพียงอย่างเดียวนะครับ แต่กลับมุ่งเน้นไปที่วิธีคิด การตัดสินใจและการใช้ชีวิตประจำวันครับที่จะส่งผลกระทบต่อสถานะทางการเงินในระยะยาวนั่นเอง แก่นหลักของหนังสือเล่มนี้เนี่ยคือการชี้ให้เห็นว่าความจนและความรวยเนี่ยไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของจำนวนเงินที่มีนะครับ แต่เป็นเรื่องของการบริหารจัดการความคิดและทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดนั่นเอง ซึ่งจะสร้างผลลัพธ์ที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงครับ ประเด็นสำคัญที่น่าสนใจในหนังสือนะครับเขาก็แยกเป็นหัวข้อไว้นะครับ เช่นเรื่องความแตกต่างทางด้านทัศนคติที่มีต่อเงินนะครับ คนจนเนี่ยก็มักจะมองว่าเงินเนี่ยคือเป้าหมาย หรือว่าผลลัพธ์ของการทำงาน ซึ่งจะใช้เงินเพื่อตอบสนองความต้องการในปัจจุบันและสร้างความสุขชั่วคราวครับ เมื่อมีเงินก็จะใช้จ่ายออกไปอย่างรวดเร็วเลย ทำให้ไม่มีเงินเหลือที่จะนำไปเก็บหรือว่าไปต่อยอดได้นะครับ ส่วนคนรวยเนี่ยนะครับเขามองว่าเงินคือเครื่องมือหรือว่าโอกาสครับ พวกเขามีความคิดที่จะนำเงินเนี่ยไปต่อยอดให้งอกเงย ไม่ได้ใช้จ่ายเพื่อความสุขในปัจจุบันเพียงอย่างเดียวนะครับ แต่ยังมองเห็นถึงคุณค่าของการลงทุนและการสร้างกระแสรายได้ที่มั่นคงในอนาคตด้วย ในประเด็นที่เป็นวิธีคิดที่แตกต่างกันในเรื่องของการใช้จ่ายนะครับ คนจนเนี่ยมักจะใช้เงินไปกับรายจ่ายที่หมดไปในทันทีครับ เช่นพวกอาหารเสื้อผ้า เครื่องอำนวยความสะดวกที่ฟุ่มเฟือย การซื้อของตามกระแส ซึ่งไม่ได้สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับชีวิตในระยะยาวครับ แต่ว่าคนรวยเนี่ยเขาจะใช้เงินไปกับการลงทุนแล้วก็ทรัพย์สิน ที่จะสร้างรายได้กลับคืนมาในอนาคตครับ เช่นการลงทุนในธุรกิจ อสังหาริมทรัพย์ หรือแม้แต่การลงทุนในความรู้และทักษะของตัวเองครับ ประเด็นที่ 3 คือเรื่องของทัศนคติต่อปัญหาและการตัดสินใจครับ คนจนเนี่ยมักจะมองปัญหาว่าเป็นอุปสรรคที่ต้องหลีกหนี และมักจะเลือกทางที่ง่ายที่สุดในการแก้ปัญหา ซึ่งอาจไม่ได้ผลที่ดีที่สุดในระยะยาวครับ ส่วนคนรวยเนี่ยเขาจะมองปัญหาว่าเป็นโอกาสในการเรียนรู้และเติบโตครับ พวกเขาก็มีความกล้าที่จะลองผิดลองถูก และเชื่อมั่นว่าความล้มเหลวเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จครับ แล้วก็ประเด็นเรื่องความสำคัญของการวางแผนและวินัยครับ คนจนเนี่ยมักจะใช้ชีวิตไปวันๆโดยไม่มีการวางแผนทางการเงินที่ชัดเจนครับ การตัดสินใจเนี่ยก็มักจะขึ้นอยู่กับอารมณ์และความรู้สึกในปัจจุบัน ทำให้การเงินเนี่ยไม่มีเสถียรภาพที่ดีพอครับ ส่วนคนรวยเนี่ยเขาจะมีวินัยทางการเงินครับที่แข็งแกร่งเลย พวกเขามีเป้าหมายที่ชัดเจนในการออมในการลงทุนและการใช้จ่าย รวมไปถึงเรื่องของการปฏิบัติตามแผนอย่างสม่ำเสมอด้วยนะครับ และถ้าเราจะสรุปวงจรของความจนและความรวยนะครับ วงจรของความจนเนี่ยก็จะเกิดจากการมีรายได้น้อยนะใช้จ่ายไปกับความสุขชั่วคราวนะครับเราก็จะไม่มีเงินเหลือเก็บแล้วก็ยิ่งจนลงโอกาสในการพัฒนาตนเองก็น้อยลงตามไปด้วยครับ ส่วนวงจรของความรวยเนี่ยก็คือการมีรายได้ครับแล้วก็ใช้จ่ายอย่างมีเหตุผล นำเงินที่เหลือเนี่ยไปลงทุนครับพอเงินงอกเงยเนี่ยก็มีรายได้เพิ่มขึ้นโอกาสในการพัฒนาตนเองก็เพิ่มมากขึ้นตามครับ โดยสรุปแล้วนะครับหนังสือเล่มนี้เนี่ยไม่ได้บอกว่าความจนเนี่ยเป็นเรื่องที่แก้ไขไม่ได้นะครับแต่เป็นหนังสือที่ให้มุมมองใหม่ว่าการเปลี่ยนทัศนคติและนิสัยคือจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดเลยครับในการเปลี่ยนชีวิตจากความจนไปสู่ความรวยอย่างยั่งยืนครับ